สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้แบงค์มาจัดโปรโมชั่นใหม่ ๆ ให้นะครับสำหรับม่วงน้อยมีให้เลือกอยู่ 18 คัน เป็นเกียร์ธรรมดาทั้งหมดนะครับ โปรโมชั่นม่วงน้อยวันนี้คือรับส่วนลดเบื้องต้นไปก่อนเลย 20,000 บาท จองวันนี้ถึงสิ้นเดือนนะครับ จบเงินสดแบงค์ลดให้อีกมาคุยกันหน้ารถนะครับ ต่อไปก็ จะเป็นพวกคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์หลังคาสูง VIP เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ หน้ายาวหลังคาสูงไฮเอส300 มีให้เลือกหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะวิ่งนักเรียนวิ่งโรงงานสำหรับตัวสูงก็โปรโมชั่นรับไปเลย น้ำมันเต็มถัง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ ใครหาแบบไหนอยู่ พี่ๆหาแบบไหนอยู่นะครับ โปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ แบงค์รถตู้ VIP จัดให้นะครับ โทรมาได้เลย 087 496 6642 แบงค์เท่านั้นนะครับ